โอ้กินอะไรดีเนาะเช้าเช้าวันนี้ ตอนเช้าดูเมนูอาหารนะครับพวกเขาก็มีรายการเมนูหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เป็นอาหารเช้านะครับ มีทั้งข้าวจี่ญวนก๋วยจั๊บเนี่ยนึกแล้วกินก๋วยจั๊บญวนดีกว่ากับไข่ลวกสองฟองแล้วก็โอวัลติน อาหารเช้าๆที่ปกติแล้วคนส่วนใหญ่เขาจะกินอาหารประเภทแบบนี้นะครับ ที่ตอนเช้าๆไม่ว่าจะเป็นก๋วยจั๊บญวนนี่ร้อนๆเลยนะครับ ดูไอร้อนเห็นแล้วน่ารับประทานมากเลยนะครับก๋วยจั๊บญวนที่ก็มีทั้งหมูยอ กระดูกหมู โอ้โหเครื่องปรุงของเขานะครับนี่เดี๋ยวเราเอาช้อนมาลองชิมรสชาติดูก่อนก่อนที่เราจะปรุงนะครับ ก่อนที่เราจะกินเราก็ต้องชิมดูก่อนว่าเราต้องการอยากจะให้รสชาติอะไรที่เพิ่มเติมที่เราอยากจะเพิ่มนะครับโอ้โหร้อนๆสดแบบแซ่บๆเลยนะครับนี่เอาใส่พริกเข้าไปสักหน่อยนะครับพริกเผาใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับเพิ่มความหวานน้ำตาลเข้าไปในสองช้อนเอาอืมแล้วก็เหลือเอาน้ำปลาไม่ใส่ละคนเข้าให้มันเข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็ชิมดูอีกทีหนึ่งแฮ่ตอนนี้ผมเห็นสีรสชาติแล้วน่ากินจริงๆเลยนะครับวันร้อนๆเลยนะครับ เส้นนุ่มๆขาวๆของก๋วยจั๊บญวนเนี่ยน่ารับประทานจริงๆเลยนะครับเอาได้ได้ทีแล้วเป่าซะหน่อยโอ้เดี๋ยวร้อนลวกปากเอาจบโอ้ชื่นคอชื่นใจดีจริงๆร้อนร้อนมากก็จะลวกคอเอาซะนะค่อยๆกินกันละรสชาติดีไม่ไม่ปรุงอีกแล้วครับเราได้รสชาติที่เราต้องการแล้วทีนี้เราก็คงจะต้องกินเส้นด้วยล่ะครับหลังจากที่ซดน้ำกับหมูยอไปแล้วอืมโอ้โหร้อนคอร้อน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 โอ้มันร้อนๆมาใหม่ๆเลยนะครับก๋วยจั๊บญวนเนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะได้ทานก๋วยจั๊บญวนมามั่งแล้วนะครับ ซึ่งเป็นอาหารที่มีเส้นที่เล็กๆนุ่มๆนะครับมีกระดูกหมูแล้วก็หมูยอใส่แล้วก็เครื่องเคียงโอ้กินแล้วก็รสชา แบบ เราต้องการเผ็ดต้องการเค็มหรือว่าหวานก็เพิ่มเติมเข้าไปนะครับทำให้รสชาตินี่ ว้าย กินแล้วมัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารเช้านะครับ กินแบบง่ายๆนะครับ อืม อร่อยเห็นแล้วก็ ต่อไป เราก็จะกินนี่แหละครับไข่ลวก อาหารเช้าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีไข่ลวกด้วยนะครับ นี่ก็มีแม็กกี้ ไข่ลวกสักสองฟองนะครับ นี่เห็น สีสันของไข่ลวกแล้วนี่ กินแบบใหม่ๆร้อนๆนี่โอ้โหอร่อยมากเลยนะครับ เพิ่มพลังมีโปรตีน นี่ใส่แม็กกี้เข้าไป หยดเข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อยของ ไข่ลวกนะครับ คนให้มันเข้าๆกันหน่อยก่อนที่เราจะยก ซดเลยนะครับยกแก้วนี่แหละ ก่อนจะยกซดก็ชิมดูก่อนว่าแม็กกี้ที่เราใส่เข้าไปนั้นรสชาติได้การหรือยังครับโอ้ได้แล้วยกซดเลย อืมอร่อย กินเป็นประจำนะครับสมัยก่อน เราจะเห็น คุณลุงคุณป้าก็จะนั่งอยู่ที่ร้านกาแฟแล้วก็มีน้ำชากาแฟบางทีก็มีไข่ลวก โอ้เห็นร่างกายแข็งแรงดีจริงๆนะครับที่กินกินไข่ลวก เป็นโปรตีนที่อย่างดีเลยนะครับนี่โอ้หมดแก้วเลยผม อร่อยมากมีโอกาสผมก็ทานแต่ว่าไม่ได้ทานเป็นประจำนะครับ เป็นอาหารเช้าที่ กินแบบสบายๆแล้วก็ง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็นี่กินโอวัลตินโอวัลตินร้อนนะครับ ล้างคอซะหน่อย บำรุงร่างกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ มีวิตามินเยอะแยะเลยสำหรับโอวัลตินนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับที่ อาหารเช้าที่ผม พามากินในวันนี้นะครับ ที่ผมทาน ก๋วยจั๊บญวน แล้วก็ไข่ลวกสองฟอง และสุดท้ายก็ตบ ดื่มด้วยโอวัลตินนะครับ อร่อยมากๆเลยเรากินอาหารเช้าแค่นี้เราก็ได้พลังงานที่จะไปทำงาน ได้ทั้งวันแล้วนะครับสำหรับอาหารเช้าในวันนี้ ที่ร้านเขาอยู่ด้านข้างก็จะเป็น ร้านกาแฟด้วยนะครับนี่มีโต๊ะเก้าอี้นั่งแล้วก็ประดับไปด้วยดอกไม้ กระถางดอกไม้เล็กๆที่สวยงามมากที่เขาจัดอยู่ ด้านในนะครับที่เป็นห้องแอร์ นี่มี เก้าอี้นั่งโต๊ะโอ้โหบรรยากาศในร้านสวยงามมากเลยนะครับ แต่ว่าที่อยู่ด้านนอกนั้นก็เป็นด้านนอกที่ นั่งรับประทาน อาหารมื้อเช้านะครับ เขาก็มีหลากหลายรายการเมนูให้ เราได้เลือกด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมที่ผมพามาทานอาหารเช้าในวันนี้นะครับ กับอาหารเช้าที่ส่วนใหญ่และคนทางภาคอีสานก็นิยมทานกันเป็นประจำนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้ว เรามาเจอกันอีกครั้งในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ โอ้ดอกไม้สวยๆก็จัดร้านได้สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็มี เคาน์เตอร์บาร์เก้าอี้นั่ง นี่